แกวันนี้เราจะมารีวิวของมูว่ะ สืบจากว่าเราอะนะไปสั่งน้ำพริกร้านหนึ่งมาก็คือร้านพี่เบส อาจารย์เบสอโมล่าห้าหกเนี่ยนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้ของมารีวิวเพิ่มนะคะ ก็เป็นเทียนเว้ย มันเป็นเทียนที่เรียกว่าเทียนสายมู เขาจะมีกำหนดฤกษ์ให้จุดด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เลือกฤกษ์ที่ดีที่สุดก็เป็นวันที่ พระจันทร์เต็มดวงนะคะ จะส่งเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพ ซึ่งเราอะได้เทียนสีเขียวกับสีชมพูมาใช่ไหม อาจารย์บอกว่าสีเขียวว่าเรื่องการงาน สีชมพูอะเรื่องความรัก กูก็จุดแม่งสองอันเลยค่ะ อยากได้ทั้งสองเรื่องนะคะ แล้วก็จุดแล้วก็ขอไปขอความรักขอให้งานสมหวังปังปุริเย่ ให้มีคนดี ให้มีคนหล่อ ให้มีคนแซ่บเข้ามานะคะ แล้วก็จุดฤกษ์ที่เขามา มันก็จะมีว่าถ้าพระจันทร์เสี้ยวจะได้เอ่อฤกษ์แบบนี้ พระจันทร์เต็มดวงได้ฤกษ์แบบนี้ ถ้าพระจันทร์ดับก็จะเป็นเรื่องฤกษ์แบบนี้ เสร็จแล้วพอเราจุดนะคะ อธิษฐาน เวลาอธิษฐานเนี่ยนะคะ เราก็อธิษฐานกับสิ่งของที่เราขายหรือเรื่องที่เราอยากได้ แล้วก็อธิษฐานเสร็จนะคะ ก็เอาเทียนเนี่ยมาไว้ตรงปักตรงลานดินนะคะ แล้วก็ต้องมีอ่างน้ำนะคะ โรยดอกไม้ห้าสีอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเอาเทียนอาบแสงจันทร์ตรงเนี้ยมาอาบต่อนะคะ จากนั้นไม่ถึงหนึ่งเดือนก็มีงานรีวิวเข้ามา ไลฟ์สดก็มียอดปังๆเข้ามาเรื่อยๆอะแก และล่าสุดค่ะ ได้งานอีเวนต์ไปดูเลขศาสตร์เบอร์โทรให้กับลูกค้า ไปนั่ง consult นะคะ เลือกเบอร์ช่วยลูกค้า
คือลูกค้าเข้ามากี่คนก็ซื้อเบอร์ที่เราแนะนำทุกคน
เลือกเบอร์นะคะ เขาก็จ้างเราไปนั่งเนี่ยแหละนะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ช่วยเขาดูดวงให้กับลูกค้าเล็กๆน้อยๆ ก็ไปกรุบกริบนะคะ ได้ลูกค้าเพิ่มนะคะ จากไพ่ยิปซีด้วย แล้วก็ลูกค้าที่ให้มาดูเลขศาสตร์เบอร์โทรด้วย ฉันว่ามันก็ปังอยู่นะแกนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดมันต้องมาจากการลงมือทำด้วยนะ ไม่ใช่จะรอแต่ดวงแต่โชควาสนาอย่างเดียวนะแก แต่ฉันว่ามันจึ้งนะ อันนี้เรื่องงานคือจึ้งจริงเทียนสีเขียว แต่เรื่องความรักค่ะ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะก็ซูมเอาเด้อตรงกระจกนะคะ ก็มีไปดงไปเดทท้ายที่สุดฉันก็ใช้วอลเปเปอร์เสริมดวงที่ฉันทำด้วยแหละแก จบรีวิวจ้ะ